แล้ว สปก. นู้นเขาว่ากันอยู่หรือไม่รู้นะ ไม่รู้จักไอ้แรก สปก. กันแหละทอง ไอ้ไร สปก. เดี๋ยวมึงรู้จัก โอ้ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็พูดกันอยู่ ทุกร้านกาแฟ คนเราทันสมัยมั่ง ไม่ใช่มึงดิ จริงเหมือนกันนะพี่ทองครับ พี่ทองนี่จะเป็นคนที่สนใจการบ้านการเมือง ผมรู้เพครับ ผมรู้เพ แล้ววันนั้นหลานไปฝึก อปพ. พี่ทองเหรอครับ ไปฝึกอะไรนะ อปพ. ครับ ฝึกแล้ว อ๋อ อ พ ป อ๋อ ย่อมาจากอะไรพี่ทอง อบรมรักผ้าขาวผืนครับ อันนี้เดี๋ยวละจีคอกันเดี๋ยวก่อนเปื่อน อปพ. อบรมรักผ้าขาวผืน ผมไม่รู้ อาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ผมไม่รู้เนอะ อบรมรักผ้าขาวผืน ผมยังรู้ จะพูดก็ไปอะ สปก. ไหนเลย หัวหน้าบริการ ไม่รู้เรื่องก็อย่าไปพูดดิ ไอ้ อย่าไปพูดกับมันได้เด็ดต้องให้มันดูทุกเรื่อง รู้ดินรู้ฟ้า กูได้ยามาขวด ให้อ่านเลยว่ายาไร กินว่าวันหนึ่งสามเวลาหลังอาหาร แม่เกือบเสียคนนะพี่ทองอะ อ้าว ทำไมอะ ตามอ่านหนังสือออก กูเพิ่งดูว่ามันในหนังสือ อ้าว แล้วแม่ได้ยาอะไรอะ กินเข้าไปหรอก ก็กูสามช้อนแก่ตาย แล้วยาอะไรพี่ทอง รับประทานสามครั้งวันละหลังอาหาร แล้วยาอะไร ยาย้อมผม ชาติเปรต เลิกกัน ง่ายโร ไม่รู้ไปน้ำผมกินเป็นนะ นี่ แล้วน่ากลัวที่ทองแล้ว ไปลาดกะเหมือนแล้ว หนังสือพิมพ์มันซื้อทุกฉบับมัน อันมึงอ่านทุกฉบับ ไม่อ่านเลย ไม่สนใจเลย หนังสือพิมพ์เราไม่เคยสนใจ ไม่อ่านเลย ทุกฉบับเราจะไม่อ่านเลย ทำไม อ่านไม่ออกเลย <laughs> ยังเจอทำไร ไว้ปูนอนสิเพื่อน สารพัดประโยชน์นะ นอกเหนือจากอ่านแล้วห่อลูกยุงก็ได้ มุงแดดก็ได้ เวลาตกกระจายหมามาไล่กัดนั้น เราเรียงราย ทำให้หมามันหลงทางก็ได้ การนี้เอาเลยลูกพ่อมาลูกไอ้ได้แล้ว ลูกกูก็รำคาญไอ้บ้าดูแล้ว มันพูดจนเกลื่อนหมดนี่ คืออย่างนี้แม่ เดี๋ยวครับ น้องดวงมารก็จะไปเรียนต่อเลยน้อง นั่นแหละกูว่า พอมึงได้ทำงานทำการ ได้ช่วยส่งมาหนูก็กูนี่ไม่ไหวแล้ว เพราะอายุก็อี 70 แล้ว แม่นี่แก่เกินวัยเพราะงานหนัก ผมก็ตั้งใจจะช่วยเหลือแม่ทำงานนั่นแหละ แต่ความรู้ผมแค่ ม.6 นี่แม่ครับ มันเป็นครึ่งๆ กลางๆ เหมือนเราปีนมะพร้าว แต่มันไม่ถึงผล ไม่ถึงลูกมะพร้าว ทางที่ดีคือผมต้องเรียนต่อนะครับ ผมสอบได้ที่ 1 ของโรงเรียน แต่ก็ไม่มีทุน นี่แหละตรงเนี้ย ต้องเรียนต่อ ต้องเรียนต่อครับแม่ ต้องเข้าสู่นครหลวงเวสาลี ในจังหวัดเราไม่มีแล้ว แล้วไปนครหลวงเวสาลีเลยไปเพื่อลูก มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับแม่ เนี่ยต้องมันลำบากไอ้เรื่องคนบ้านนอกเราเนี่ย เฮ้ย พี่ทองได้เรียนชั้นไหนตอนนั้น เพราะไม่ชั้นนั้นมันก็ไม่สูงเลยกับแต่ปีที่เรียนแน่น ชั้นไหนพี่ทอง ได้ป.2ครับแต่ปี7ครับ มีป.2ปี7ครับอยู่ป.2 7 ปีเลย ตอกไม่ตอกก็ลงป.1นี่อยู่ป.2ไม่ตอกไม่ได้นี่ ไม่ขึ้นไม่ลงกันนั่น นี่อยู่ปรือป.2ปี7เรียนป.2 7 ปี มึงต้องคิดแกว่าเรามึงคิดเลยคนเดียวก็สำเร็จการศึกษาเหมือนการปลูกพืชลงในดิน ปลูกพืชในดินที่มันจะได้เป็นผลนั้นดินต้องดีผู้ปลูกต้องมีความรู้คราวนี้เด็กเราการศึกษาเรานี่เหมือนมึงเหมือนกูนี่บ้านเชียงเรา เหมือนปลูกพืชเลยไม่ได้ดูแลเลยคิดเลยไปโรงเรียนแม่เอ้ยว่างี้ตึงมึงคิดเลย ขึ้นหนังรถ คราวนี้รถในบ้านเรานี่ก็ตุกแม่ค้านู่นไม่ใช่ตุกนักเรียน บางทีก็แค่ไปว่าเจ้าจับหมูไม่ได้ที กล่าวหมู แล้วก็แค่ไปจ้องปลือครูนักเรียนคนเดียว แล้วพี่ทองก็ไป ถึงโรงเรียนเตียงแล้วปักพอดีแล้วไปถึงไม่ใช่ได้ก้าวเรียนทำไมอ่ะกี่หมูทั้งตัวเรียนปลือ นี่พี่ทองไปยังไงหนังเก่งหมู คราวนี้พอกลับมาถึงจวนการบ้านครูนะนายอ้าวการบ้านมันคู่กับการศึกษาก็ฝึกกับยังไม่ทำการบ้าน ตั้งเรือนเกียงมีดวงเดียว เคียงน้ำมันกานั้นมีอยู่ดวงหนึ่ง คราวนี้เราอีตำเล็กมั่งอีตำภาษามั่ง ไอ้กังแม่รู้ข้าวแล้วแกกันนี่คำกันตึงแกต้องกูข้าวแม่พออีกินว่ากันมึงแลที่กันนั้น แย่งกันเล็กเกียงดวงนั้น ไม่เอามันนี่ก่อนลูกต้องหุงข้าวกินก่อน คอยตั้มกันตาเล็กไม่ใช่กินได้นี่น้องอีตายหมดแล้วนี่อันแม่ พอว่าเด็กก่อนกูเรียนว่าปิดจอกออกหลังหมดแล้วเอ้ย แย่งกันแล้วอันนี้เราก็ต่อเช้าไม่ตันครูตีเอาแล้ว ตกลงต้องไปตามกับนั่นทำไมมาตัดสินหรอเกียงดวงนั้นไอ้ก้อย บ้าจะทำไงพี่ทองกำนั้นมากับประชุมสภาตำบล พิจารณาว่าเกียงดวงนี้จะให้ใครเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ป่ะ ใช่เด็ดมึงว่าได้เคยเกียงนี้มึงลองคิดได้เคย ตีความแล้วได้เคย ควรจะให้ต้องและเพื่อการศึกษาประเทศชาติเจริญผี ให้แม่มึงเพื่อการความอยู่รอดของชีวิตอุ้งข้าวให้ลูกกินผิดให้พ่อมึงได้กินน้ำวากมีกำลังได้ทำงานเพื่อความเจริญของครอบครัวผิด ให้ค่อยให้วัดพอหลักเกียงวัดมามึงแล่แต่มึงบอก ให้วัดให้วัด ได้มีทองโอ้กันแล้วได้ปอดร่องปีเจ็ด พอล่วงหยุดเกียงลบเลยเหลือ นี่แหละครับชีวิตในชนบท กูก็ไม่โดยทำซื้อลูกหน้าตีแม่นายลูกเรียนก็ดีแล้ว พี่ทองขาได้ทำไงใจพี่เอกได้เรียนต่อล่ะ เนี่ยคนเรามันกึ่งกลางกลางนี่ทอง ในเรื่องนี้แต่ว่าจบไปสักคนคำนี่กูไม่คิดได้นะกูเตือหัวว่าจะจบปอที่ผมก็คนตายเหมือนกัน ยุงก็ยังได้เรียนสักมอว่าป้าคนตำมุงกินก็ดีตาย ใหญ่ยุงก้าวได้ ต้องก็จบปอจ้องปีเจ็ดว่าแตนไม่ใช่จบจันในวิ่ง ไอ้เรื่องพูดปันนั้นไอ้เรื่องการพูดไรซาดาเนี่ย เลยคิดเพื่อลูกเอกแม่ครับผมคิดว่าเรามีที่ตรงไหนพอจะจำนองได้บ้างนะแม่ เพื่อจะได้เป็นทุนผมจะได้ไปเรียนต่อ ก็มีแต่ที่ตั้งบ้านนะลูกเตนานแม่จำนองไว้เสียแล้วแหละพอมึงตายหนูทำจบแต่ก็ไม่เคยได้ส่งดอกส่งตอนแต่คิดว่าตีเนียนใจกับดวงม่านมันให้พี่เอกไปก่อนก็ได้แม่นะ ก็มันไม่มีทางเลือกเลยนี่พี่เอกหยุดก็มันไม่มีอะไรดีขึ้น ให้ไป นู่กูไปจองไอ้เจ้ที่ไหนนะผมไม่ได้แล้วเจ้าบอกก็ไม่ได้แล้ว มันก็ตีความก็คืนลบกันเลยบรึมบรึมบรึม อุตส่าห์ขึ้นไปตั้งว่าได้ปลูกยางบนควน ด่วนด่วน ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้ ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้มันจำใจ น่าว่าจะผิดหวัง ต่างหมดสารไปแล้วหนึ่งตุง รอตีขีดรุ่นหนึ่ง ไปไม่ถึงตอนนี้กำลังสะดุ้ง โอ้ยยุ่งมันยุ่งมันยุ่งมันยุ่ง ตั้งลุงตั้งนอกกรุงยุ่งกันไปแล้วบ่เราวิตำปรือ นะ ไอ้อ้วกกรอกงอง เพลงร้อยรมรมของกู นึกแล้วกูร้องงั้นเพลง พี่ทองนี่น่าจะเป็นนักร้องพี่ทองนี่เก็บเสียงดีนะเน่ารักเพลงก่อนดิพอแล้วนะ ไม่ปักจำได้ที่เดิมเรา อันมากลูกกูปูนกว่าปูนป่าไปจริงแน่นเม็ด มันทำการใจเนี่ยไม่โดเพลงไอ้ได้ กว้างไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวต้นมันคนละรุ่นกันแล้วล่ะนะมี เพลงรุ่นนะมีหนูมันต้องรุ่นโดอะไรก็ไม่ดู โลตั้งแป้พี่ทองนี่แกเป็นคนมีความรู้แต่ว่า ต้องมันดีทุกอย่างอะเจ้าอย่างเดียวมันเลว ว่าเรือ ไม่เอานะพี่ทองอย่ามีโมโหกันอีกเดี๋ยวไม่พูดไม่ดิพูดเรือ อะไรพี่แกว่าต้องอันดีทุกอย่างเดี๋ยวเจ้าอย่างดีเลวบังอาจคุกเข่าลง อะไรพี่แกผมลืมกูก็ติดบาวุจินกันแหละ มันอยู่แต่ปันนี้ทั้งวัน ไม่มีกิจที่ทำมาหากินได้ นั่นมึงแหละแต่ที่เขาทำมาหากินดูก็ ปักยาตาพลีเอาไปใกล้ได้ราคาปักบุง15ยอด7 บาทมาให้เดินข้ามเดินเหยียบเฉย ยอดต้มเมายอดไรเอาไปใกล้ได้3 มัด 5 บาทเฉยไม่ต่ำเลย โอ้ ผมเก็บแล้วยอดส้มเมาเก็บแล้วยอดเกลี้ยงเก็บแล้วยอดปักบุงเก็บแล้วมันโตก็ห้าทำลายสิ่งแวดล้อม อยู่ไม่แก็บกับเรือ พออยู่กลางดนคนก็เรียกว่าลูกยาร่วง เป็นพวงลูกยาร่วงมันมีหัวคลอก เอามากินก็น่ากิน ใส่ในกวยมิ้นมิ้นเวลาเรามก พอทุกดีมายิบกันก็ว่างปลอก แกไม่ตกว่าโลกหัวคลอกน้อยเท่าใด น่าจะกินในจืนบาน ปลูกหลังบานไม่ว่าจะกินตอนไหน ไอ้กินเป็นยอดก็เรียกว่านอกเป็นใบ ไอ้ลูกใหญ่ๆก็เรียกปลูกตายไอ้หัวคลอก อยากจะกินน้วยนู แต่กันน้วยนี้บอกตรงๆว่าไม่เกี่ยว ไอ้ตึนนี่เหมือนน้วยยาร่วง ไอ้น้องดวงนั้นเหมือนโลกไอ้หัวคลอก อียาก็อียาเขาไปแต่งงานแต่มันน่ารำคาญจะกลับบ้างกันแล้วว่าแล้วว่าตึกตบไอ้เอื้อคลอก อะไรเนี่ยมันอยู่แต่ปนันต้องเลย อันไปนั่งรถต้องรอเครื่องโดยสารก็เที่ยงกับโจกปื้อกดกลับไปได้ตีกัน เรื่องอะไรอ่ะเก็บกันโดยสารเลย แล้วก็เก็บที่บาทจ่ายเพื่อฮะหรือมันก็ขี้เสียครึ่ง ไอ้ไร ใครคนขับนี่ เอาที่บ้านลุงมาที่บ้านเลยลูกบ้านมาที่ มันว่ามันเจ้ารถว่ามากูกล้าไม่ก็ได้ไม่เกี่ยว ไม่มีวันเลย แต่มึงยังจับรือรุ่นอะไรกับเอาที่บ้านรุ่นไล่รุ่นไล่ ยุ่งคนอื่นไม่ยุ่งนักกฎหมายนะเราไม่นักกฎหมาย แกร้อยจริงไงว่ากรอบนี้ไทยเอ้ย ครับปันนี้แหละลูกถ้ามึงกิดปันนันเนี่ยก็แม่ก็ไม่มีอื่นเลยมีตีตั้งบ้านนี่แหละต้องหลายเอาไปจำนองก็แล้วลูก น้องดวงมารก็คงจะไม่ค่ะพี่เอกเอาไปก่อนก็แล้วกันดวงมารก็คงจะยังไม่แต่งงานครับ <laughs> น้องดวงมารตอนนี้น้องยังไม่มีผู้ชายในดวงใจ <laughs> ก็มันพูดยากค่ะพี่ทอมคนเรานี่นะแต่งงานมันต้องเตรียมการใช่ไหม แต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าอ่ะเราจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกครับจริงๆอ่ะน้องดวงมารเกิดวันอะไร ฮะอะไรนะคะน้องดวงมารเกิดวันอะไร แหมก็บอกแล้วเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์ตรงนั้นค่ะ <laughs> น้องดวงมารนั่นแต่งงานนั่นตรงนั้นผู้ชายเกิดวันพฤหัสตรงนั้น อาทิตย์เป็นไม่ก็ครู แล้วใครจะได้ไปถามแล้วผู้ชายก็เกิดวันอะไรอ่ะพี่เกิดวันอาทิตย์ว่าเจ้าแล้วน้อง ไอ้บอกเกิดวันนั้นว่าจะทุกที่วันเที่ยงไป ไม่รู้ว่าไอ้พวกจะอยู่ได้อันนั้นผมต้องขออนุญาตนะแม่นะเอาหลักฐานนรสามให้ผมด้วย ไปเอาให้มันทีลูกแต่ว่ามึงจำนองจำนำได้เลือกไหวแม่ได้ซื้อกล้องมั่งลูกนะครับผมคิดว่าผมจะขอก็สัก 2,000 นะคงได้นะแม่ 2 ไร่ลูก ไร่ปันมันโตกแหละนี่ดินบ้านเรานี่ไร่เต่าดอยไหนต้องยาย บ้านเรานี่นั่นแหละ วันนี้ก็มันไร่นึงก็มันตก 400 ตารางวาแล้วแม่น เอ้ยไอยอดอายิโดโบโต แล้วโบปลื้อโบตุกเรื่อง ไปลาดที่เจอลูกอมได้ลูกมิ้นมากินแก่ตาย ไก่ไปแก่ต้องก็แหละ ก็ว่าลูกอมรุ่นไม่มากินน้ำมันกาดเลยว่ะ เราอมก็กันลูกนึงลิ้นนัดเม็ดกู แลดวงจันทร์มันเก้าดวงเลยอันแลต้องนอนพุงลายอยู่ปากลูกตอแล้ว รู้ได้ลูกมิ้นนั้นกันนะจากบัตรประชาชนแล้วก็ยังมอง เอ้พวกยาผูตาตาเรื่องไม่สิ้นไม่สุดไปแล้วลูกนะให้โชคดีขยันหมั่นเพียรลูกครับแม่ผมขอรับพรของแม่ เราไม่มีทางใดนะแม่นะไหนจะมาช่วย ผมลาก่อนแม่นะโชคดีลูก เรานี่ต้องลาคนรวยเมื่อพี่ไป น้องหน้าพี่ต้องนึกใจหาย คนเคยรักก็อยู่ชิด อรนิดกับพี่ใจโปรดไกลไกล ยังห่วงของน้องดวงมาน ดวงมาน ค่ะพี่ไปก่อนน้องนะก็โชคดีพี่นะอย่าทิ้งพี่เอกนะครับ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างกันน้องคงเข้าใจน้องนะ อะไรอ่ะ คืออยู่แล้วต้องเดี๋ยวไม่ได้ออกมาแล้วนะ นี่ไม่มีใครอยู่แล้วน้องนะ เราอยู่กันสองคนพี่อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรอ่ะพี่ทองจะพูดอะไรคือว่าพี่จะต้องไปศึกษาบางสิ่งบางอย่าง พี่อาจจะไปศึกษาหาความรู้กลับมาก็เราค่อยแต่งงานกัน พี่ทองนี่จะพูดกี่ครั้งฉันบอกแล้วคนเรานะพี่ทองนะฉันเคารพนับถือพี่ทองเหมือนญาติ หน้าตาเป็นมนุษย์จะทำจิตใจเป็นหมาดิฉันไม่ชอบ ทำไรอยู่ดอง ดวงมารร้องอีไต้คุยไปเหรอ มึง นี่เลยก็เราเรื่องความรักที่สำคัญอีเต้ย พี่ทองนะพี่จะไปอยู่หลายวันนะ ดวงมารวะนี่เราจะได้มันลูกรักอีเต้ยกันเลยเว้ย อันไหนวันสงกรานต์ไปไหนวันสงกรานต์มันรดน้ำบ่ไม่ปอมรดกลัวลงน้ำเต้าแข่ตาย ก็ไอ้ดวงมารลงน้ำเต้าเต่าแข็งตั้งจัดเขาหยดดก เรือมันว่าน้ำกันเลยแต่ว่าเต้าอยู่ลั่ง อ๋อนั่นลากันแล้วละแล้วต้องตัดจุดเจ้าบ่าวมาเลยแต่งงานเลยกี่วันเสร็จจุดเจ้าบ่าว แต่งงานน้องดวงมาเลยจุดก้นนั่นก็เราช่องอาทิตย์แต่จุดม่านไป งอกันนะพี่ไปแล้วนี่น้องยืนอะไร เอานานูนายืนใจ เราจึงลูกเจ้านารายมีประสงค์ จากป่าดงเพื่อศึกษา นั่งนำหน่วยอวยพรใจ นี่สมในเจตนาออกจากการฆ่าดวงมาร ออกจะยกไปถึงบ้านคนมั่งมี เราจะยกถึงบ้านคนมั่งมี การแก้ปัญหาของชีวิตในชนบทมันก็ไปทางนี้ แม่ย่อมมีความผูกพันแม่ย่อมมีความรักต่อบุตร ทรัพย์สมบัติทุกอย่างชีวิตแม่ก็เสียสละเพื่อลูกได้ นายเอกมีนอทสาม บนพื้นที่เพียงไม่กี่ตารางวาแต่มันมีความหมาย เขาคิดว่านี้จะเป็น พลังส่งเสียให้เขาได้ไปถึงพระมหานครเวสาลีได้ มุ่งตรงไปแล้วครับที่บ้านของท่านเศรษฐี ในตำบลบ้านเชียงทุกคนรู้จักเศรษฐีกระเชน กับคู่ขวัญภรรยาคือแนนซี่ เศรษฐีกระเชนไม่ใช่เป็นคนพื้นเพเดิมของสถานที่แห่งนี้ เขาเพิ่งจะมาตั้งรกราก มีสติปัญญา มีการศึกษากว่าคนในพื้นที่ จึงได้สร้างฐานะได้รวดเร็ว เดี๋ยวนี้เขาเป็นนายทุนเป็นเจ้าหนี้ วันนี้สองสามีภรรยาเขานั่งอยู่ที่หน้ากองสัญญาเงินกู้ จะสนทนาหารือกันด้วยเรื่องใดสาระใดครับพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน มีทรัพย์สินเงินทองชีวิตเราต้องสบาย เราคว้าควายเพื่ออนาคต เราอยากให้หมดในเงิน